สวัสดีค่ะ คุณดาวขอบคุณหลายๆเด้อคุณดาวเป็นกำลังแรงใจให้ป้าเดือนขอบคุณหลายๆเด้อ <laughs> ไปอันนั้น <laughs> ป้าเดือนไปอั่นล้างถ้วย ล้างถ้วยให้นายกินอิ่มแล้วก็เลยไปล้างถ้วยนั่นดิไปล้างถ้วยล้างจานพี่น้อง สวัสดีค่ะ คุณครูสิงห์ ขอบคุณหลายๆ เด้อ มาเป็นกำลังแรงใจให้ สวัสดีทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ สาวดา สวัสดีค่ะ คุณครูซิ่ง <laughs> ข้าวเหนียวกล่องอันนั้นเป็นตากินแซ่บ <laughs> ปฏิทิน ปฏิทินนายอันเขาแจกให้ปีกายนี่ล่ะ มาแต่ค้นมาพ้อก็เลยเอามาเฮ็ดให้อันพี่น้องเฮาเบิ่งนำ ปฏิทินเขาเจ้าเฮ็ดดีดี เพิ่นแจกเนี่ย เพิ่นแจกให้มา ก็เลยว่าเอาคือดีแท้ เอามาเฮ็ดอันนั้นใส่อันยูทูบกันนะ ว่าซั่นดอกว่า เพิ่นแจกให้ปีกาย กายเพิ่นลืมเอามาเฮ็ดให้พี่น้องเฮาเบิ่ง ว่าแต่เฮ็ดปีนี้น่ะ หลายแผ่นอยู่ ครบเบิดนั่นล่ะ ปี โอ้ ครบเดือนเลย มันครบเดือน ครบเดือน ครบเดือนพี่น้อง ครบเดือนเนาะ ครบเดือนเลย